ถ้าคนใกล้ตายนอนดิ้นทุรนทุรายจะหยุดดิ้นทันทีเลย เป็นเรื่องแปลกมากเขามีที่พึ่งเพราะทีแรกเขาไม่รู้เขาจะพึ่งอะไรขาดสรณะ พอฟังคำพุทธเจ้าปุ๊บเนี่ย จะหยุดเลยโยม และคนที่มีอาการหายใจแรงฟึดฟัดฟึดฟัดเนี่ย อาการหายใจจะสงบลงทันที จะเริ่มหายใจเป็นปกติ นะ การหายใจเขาจะเริ่มเป็นปกติเป็นจังหวะจนกระทั่งสงบ นิ่ง แล้วโยมจะสังเกตแทบไม่ออกเลยว่าเขาตายเมื่อไหร่เพราะว่านิ่งมาก นะก็จะนิ่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะจนกระทั่งเสียชีวิต นะ นี่เป็นอานิสงส์เลยที่โยมเห็นได้ชัดอาการของคนป่วยคนเจ็บก่อนจะสิ้นชีวิตเห็นชัดมากนะหลายศพแล้วที่เราเห็นมาอย่างนี้ ก็เลยอยากเผื่อแผ่องค์ความรู้ตรงนี้ซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่